เก้าปีบ่ได้ตัวเลขละทอ โอ้ย เหมือนคอมเมนต์นี้เด้อ อันนี้ อันนี้ขอเว้าตรงๆเด้อ อันนี้สมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเจ้าเป็นเป็นน้องข้อยซะหรือว่าผู้ผู้น้องน้องค่อยมาถามข้อยจังซี่ไอ้วุฒิน้องเฮ็ดเวียกมาเก้าปีเป็นอาสาแล้วยังบ่ได้ตัวเลขกูสิถามคืนแล้วคันเป็นน้องกูแล้วกูสิว่าสิโลดอันนี้สมมุติเป็นน้องกูเด้อ มึงคือโง่แท้ ตัวเลขเอาไปเฮ็ดหยังตัวเลขฮะ แล้วบ่คือบ่ เฮ็ดเวียกเก้าปีบ่ได้เงินเดือน ข้อยอยากรู้ว่าอาสานี่มันได้เงินเดือนหรือบ่ได้เงินเดือนเดี๋ยวนี้เห็นน่ะ เออ คันบ่ได้แล้วจะเอาหยังมาอยู่มากินมาสแต็กเนี่ยฮ่าๆเล่นอย่างตายน้องเอ้ยคันเป็นน้องกูอยู่ในว่ากูว่าน้องกูเด้อสแต็กจังไหนงัวควายนี่นะ บ่อนไหนมีหญ้านะมันยังย่างไปกิน เอ้ามันเป็นงัวเป็นควายมันยังสลาด โตเฮ็ดเวียกบ่ได้เงินเดือนเฮ็ดเฮ็ด
อสมประเทศไทย และอสมประเทศลาว มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วมื้อนี้เป็นวันที่หกพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้กับบ่าวต้นเลิกงานแล้วทุกคน สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีเนาะกลับมานั่งอัดคลิปเว้ากับพี่กับน้องเป็นประจำอยู่ทุกมื้อคือเก่าเนาะมื้อนี้อากาศอยู่ทางนนทบุรีก็อากาศเย็นๆทุกคนอากาศเย็นๆทางบ้านพี่บ้านน้องอากาศเป็นอย่างไรบ่ว่าพี่น้องทางภาคเหนือหนาวแน่นอนทางภาคเหนือนะทุกคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็หนาวแน่นอนประเทศลาว บ่าวต้นก็คิดว่าหนาวแน่นอน ทางภาคใต้ภาคตะวันออกอากาศเป็นอย่างไรเนาะอย่าลืมรักษาสุขภาพเมื่อสุขุสุคนเนาะ คือที่บ่าวต้นเกริ่นไปหั่นแหละเนาะอสม ประเทศไทยกับอสมประเทศลาวแตกต่างกันยังไงเนาะคือมีน้องสาวคนหนึ่งเพิ่นออกมา บ่น มาคอมเมนต์ในคลิป ของบ่าววุฒิเนาะเพิ่นเพิ่นก็เป็นติ๊กต็อกเกอร์ออกมาบ่น ว่าน้องสาวเพิ่นนี่ เรียนจบ อ่า โรงเรียนแพทย์มาเนาะ โรงเรียนแพทย์หรือว่าพยาบาลนี่แหละจบมาแล้วทุกคนแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้บรรจุ เพิ่นอาสาอาสา สอบอาสาแบบว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่า พื้นที่ต่างๆของรัฐนั่นนะเกี่ยวกับการแพทย์การพยาบาลนะทุกคนมาเก้าปีแล้วแต่เพิ่นยังบ่ได้ บรรจุเทื่อ ยังบ่ได้กินเงินเดือนเทื่อ ยังบ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเทื่อเก้าปีทุกคนเนาะ คือเก้าปี คือบ่ต้นสิว่าจังซี่เนาะแบบว่าอสมประเทศไทยกับอสมประเทศลาวมีความแตกต่างกันหลายทุกคนพี่น้องไทยอาจสิบ่ อาจสิ บางคนอาจสิยังบ่ฮู้ว่า เป็นหยังคืออสมคือยังอยากได้เงิน คือว่าอสมอยู่ในประเทศลาวอาสาสมัครอยู่ในประเทศลาวนี่อาสาสมัครบ่ว่าแต่ครูบ่ว่าแต่พยาบาล เนาะสิมีสอง สองอ่ะแผนกทุกคนสองแผนกคือครูกับพยาบาลนี่แหละที่อาสาสมัครอาสาสมัครคือว่า ไปรักษาไปอ่ะทำงานก่อนรอรัฐบาลเพิ่นเรียกชื่อเข้าไปบรรจุเป็นพนักงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าต้อง อ่าสอน นักเรียนครูก็สอนนักเรียนเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีคือน้องสาวคนหนึ่งอยู่บ้านบ่าวต้นสอนมาเก้าปีเลยทุกคนสอนอ่าโรงเรียนอนุบาลมาเก้าปีเพื่อรอบรรจุ รอบรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อจะได้กินเงินเดือน คืออาสาสมัคร นี่บ่ได้เงินเดือนเลยทุกคนเจ้าเต็มใจ อ่า อาสาสมัครเพื่อ สอน รอถาบรรจุเท่านั้นบ่ได้รับเงินเดือนแม้แต่อย่างเดียว บ่คืออสอยู่ในประเทศไทยอสอยู่ในประเทศไทยคือเขาเจ้า มีฐานะมีเงินทองเพียงพอแล้ว แต่เขาเจ้ามีใจแบบว่า มีใจมีใจที่งดงามมีใจดีและก็ไปอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส โดยที่บ่หวังสิ่งหยังตอบแทนนั่นคืออสอยู่ในประเทศไทย แต่น้อยอสประเทศลาวนะคืออาสาสมัครเพื่อรอ แผนก ที่จะเรียก เจ้าของไปบรรจุเป็นพนักงานหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นคืออาสาสมัครอยู่ในสปป.ลาวซึ่งมันแตกต่างกันอยู่อาสาสมัครอยู่ในประเทศไทย คือ อาสาสมัครอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือว่าพ่อแม่รวยเนาะทุกคนฐานะมีอยู่แล้วแต่ว่าบ่อยากรับเงินเดือนจาก หน่วยงานใดก็เลยไปอาสาสมัครเป็นพยาบาลบ่อาสาสมัครสอนฟรีบ่สอนล้าๆโดยที่บ่หวังหยังผลหยังตอบแทนนั่นคืออสมอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องคนไทยบางคนก็อาจสิบ่เข้าใจว่าอ้าวเป็นหยังคืออาสาสมัครคือยังอยากได้เงิน อาสาสมัครอยู่ในประเทศลาวบ่แม่นว่าสิมีฐานะร่ำรวยทุกคนอาสาอาสาสมัครเพื่อ รอ เรียกตัวจาก ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อได้เป็นบรรจุเป็นอัน อิหยังอะ เป็นพนักงานเต็มตัวหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบเต็มตัวเพื่อได้รับเงินเดือนและสวัสดิการคือคนทั่วๆไปจึงอาสาสมัคร ทำงานมาแปดปีเก้าปีบางคนทนพิษบาดแผลบ่ไหวย้อนเศรษฐกิจตกต่ำย้อนเงินเฟ้อย้อนหาเงินฝืดเคือง บางคนอาสาสมัครมาเก้าปีสุดท้ายทนบ่ไหวออกมาทำงานอยู่ในประเทศไทยนี่ก็หลายคนคือกันบ่ว่าแต่แพทย์บ่ว่าแต่ครูอยู่ในสปป.ลาวทุกคนทุกคนอาจสิเห็นข่าวอยู่ตลอดว่า อาสาสมัครทนพิษบาดแผลบ่ไหว ก็เลยมาทำงานอยู่ในประเทศไทยเพราะว่ามีรายได้ที่ คุ้มค่ากว่า ทำงานมาทำงานอยู่ในประเทศไทยอย่างน้อยๆเจ้าต้องได้แล้ว หมื่นหนึ่ง ทุกคน หนึ่งหมื่น บาท บ่มีวุฒิหยังเจ้าก็ต้องได้คือ หนึ่งหมื่น บาท คือบ่ต้นนี่เนาะบ่มีวุฒิหยังเลยก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วแต่เฮาขยันแล้วแต่ความสามารถของเฮาบางคนได้ฮอด หมื่นห้า หมื่นหก แล้วแต่ หน้าเวียกหน้างานของไผแต่ละคน แต่บางคนอยู่ใน ฝั่งสปป.ลาวก็ยังทนเนาะยังทนมาแปดปีเก้าปีรออีกปีนี้ก็ว่าสิได้บรรจุรออีกปีหน้าก็ว่าสิได้บรรจุสุดท้ายแล้วเป็นเก้าปีสิบปีก็ยังบ่ได้บรรจุคือเก่าทุกคนยังบ่ได้บรรจุเนาะ ก็เห็นอกเห็นใจน้องๆทุกๆคนที่มีความอดทน มีความอดทนที่ อาอาสาเนาะยกตัวอย่างคือยูทูบเบอร์ ขออนุญาต อ่าเว้าถึงครูอรดาเนาะครูอรดาที่บ่าวต้นเคยไปสัมภาษณ์เพิ่นก็ยังเป็นอาสาอยู่ทุกคนเพิ่นยังบ่ได้รับเงินเดือนเทื่อเนาะก็มีแต่ อ่าครูอาจารย์อยู่ในโรงเรียนที่เพิ่นบรรจุแล้วก็แบ่งปัน อ่าเงินให้เล็กๆน้อยๆพอได้ ใช้จ่ายถามว่าพอกุ้มชีวิตประจำวันก็บ่กุ้มแหละทุกคนบ่บ่พออยู่พอกินแหละแต่ว่าน้ำจิตน้ำใจจากครูที่เพิ่นบรรจุก่อนเพิ่นก็แบ่งปันให้ ถามว่าบางคนว่า เป็นหยังอาสามาเก้าปีคือยังทนอาสาอยู่ ย้อนคิดว่า คือกันกับเฮาซื้อหวยแหละทุกคนคือกันกับเฮาซื้อหวยคิดว่างวดนี้ก็สิถูก อ่ะงวดนี้ก็ว่าสิคักแล้วถูกแน่นอน อันนั้นคือกัน รอมาปีนี้ก่อนเอ้ยปีนี้ รออีกปีหน้าปีหน้าอาจสิได้บรรจุแต่ก็รอไปเรื่อยๆบางคนก็ จนออก จนลาออกมาทำงานอยู่ในประเทศไทยสำหรับแนวคิดของบ่าวต้นเนาะ สำหรับแนวคิดของบ่าวต้นแล้ว บ่ว่าอาชีพหยัง บ่ว่าอาชีพหยัง เป้าหมายเดียวกันก็คือเงินเนาะ เป้าหมายเดียวกันก็คือเงิน คือว่าเฮาอาสามาเก้าปี ถ้าสำหรับแนวคิดบ่าวต้นนะ มาทำงานในกรุงเทพเก้าปี อย่างบ่ได้ได้แล้วได้ ห้าแสน บาททุกคน ห้าแสน บาทเนาะเก้าปีนี่บ่าวต้นว่าได้แล้ว ห้าแสน บาทอย่างบ่ได้ ห้าแสน บาทนี่ได้แน่นอน เนาะ บางคนสิว่าโอ๊ย มาทำงานกรุงเทพมันบ่แม่นชีวิตที่มั่นคง สำหรับบ่าวต้นแล้ว ชีวิตหยังก็มั่นคงทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่เฮาเก็บและก็เฮาวางแผนชีวิต ถ้าเฮามาทำงานในประเทศไทยถ้าเฮาเก็บ ได้ทุนสักก้อนหนึ่งเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่น นั่นแหละคือชีวิตที่มั่นคง สมมุติว่าเจ้าสอนมาเก้าปี เจ้าสอนแบบฟรีๆสุดท้ายแล้ว ลาออก บ่มีเงินเก็บ ถือว่าอาชีพนั้นก็บ่แม่นอาชีพที่มั่นคง อาชีพที่มั่นคงคืออาชีพที่หาเงินได้ และก็เลี้ยงครอบครัวได้ และก็เบิ่งแยงตัวเองได้ในอนาคตสำหรับแนวคิดของบ่าวต้นที่เป็นความคิดที่โง่ๆก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะก็บ่ได้อาจไปเปรียบเทียบใส่แนวคิดไผก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าแนวคิดของบ่าวต้น แนวคิดที่คนบ่ได้เรียนสูง แนวคิดคนที่บ่ได้ฉลาดหลักแหลมคือคนอื่นเขา คิดว่าชีวิตที่มั่นคงก็คือเลี้ยงตัวเองได้ มีฐานะที่ครอบครัวที่ดี เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้บ่เดือดร้อนคนอื่น นั่นแหละคือชีวิตที่มั่นคงเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็สิออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแต่เพียงเท่านี้เด้อว่า อสม ประเทศลาวกับ อสม ประเทศไทยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนาะ อสม ประเทศไทยคืออาสาสมัครเพื่ออยากสร้างคุณงามความดีโดยที่บ่หวังผลหยังตอบแทน ถ้า อสม อยู่ในสปป.ลาว อาสาสมัครเพื่อรอเรียกตัวหรือว่ารอบรรจุเป็นอ่าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อได้กินเงินเดือน และก็สวัสดิการจนฮอดเฒ่าฮอดแก่ นั่นคืออาสาสมัครอยู่ในสปป.ลาวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับผม